หลังเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด จบลงด้วยชัยชนะของแมนเชสเตอร์ซิตี้นัดที่ หกสิบเอ็ด นะครับซิตี้อาจจะเป็นรองครับ แต่ว่ารูปเกมที่มันเกิดขึ้นมีความน่าสนใจนะครับ หลายทีมที่ร่วมลุ้นแชมป์อย่างลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลก็แอบลุ้นกันอยู่นะครับอืมแต่ก็เป็นเกมที่ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดของเกมที่น่าติดตามนะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังในชัยชนะของเรือใบสีฟ้า มาดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านี่แหมจัดเต็ม จัดเต็มหมายความว่าไม่ใช่แค่ตัวผู้เล่นอย่างเดียว ระบบใช้หลังสาม นะครับ หลังสามมิดฟิลด์คู่กลางสอง นะครับ แล้วก็เป็นมิดฟิลด์เชิงรุกอีกสี่ หน้าเป้าหนึ่ง หลังสามเนี่ยก็ใช้ไคลวอลเกอร์อยู่ทางขวา เนธานอาเก้ทางซ้าย แล้วรูเบนดิอาสเนี่ยเป็นตัวกลาง จอห์นสโตนเนี่ยขยับไปเล่นกลางเลยนะครับ ไปเล่นกลางกับโรดิโก้ วิงแบ็กไม่มีนะครับ มีโดกูกับทางด้านโฟเดนซึ่งเล่นอยู่คนละฝั่ง เบร์นาโดซิลวา แล้วก็เควินเดอบรอย นะครับ แล้วก็เออร์ลิงฮาลันเป็นหน้าเป้า เกมรับแน่นอน อาเก้ถ่างไม่ได้ ไคลวอลเกอร์ถ่างออกไปได้นะครับ ไม่ใช้วิงแบ็กอาชีพด้วย ใช้ปีกเลย หวังที่จะสู้กับแมนยูซึ่งเล่นในบ้านนะครับ เอติฮัด ส่วนเอริกเทนฮากเนี่ยจัดระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ ก็ตามสภาพเท่าที่มี จอห์นนี่แวนต้องลงนะครับ เขาลงตัวจริงในดาร์บี้แมตช์ครั้งล่าสุดก็คือ ธันวาคม สองพันสิบสอง ยุคของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เกมนั้นแมนยูชนะ สามสอง เอแวนส์เล่นไป สี่สิบเก้า นาทีนะครับ เกมนี้ก็เล่นไม่ครบเหมือนกันแต่ว่า ก็แหมเขาก็อายุมากแล้ว ก็ต้องลงยืนกับราฟาเอลวาราน ลินเดเลิฟแบ็กซ้าย ดาโลแบ็กขวาก็ back four ก็สลับปรับเปลี่ยนกันแบบนี้ ตอนนี้คาเซมิโร่เนี่ยจะยืนเป็นเหมือนมิดฟิลด์หน้าลายเกมรับ นะครับ ใช้คอบบี้เมนูกับ แม็กโทมิเน่ เล่นเป็นเหมือน มิดฟิลด์คู่กัน ทางด้านข้างก็เป็นกานาโชกับแรดฟอร์ด แต่ว่า false nine เนี่ย เป็นบรูโน่แฟร์นันส์นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นการวางแผนของเทนฮากที่ต้องการจะเล่นในสูตร สี่ห้าหนึ่ง นั่นแหละครับ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ก็พอรับก็จะเป็น สี่ห้าหนึ่ง ก็เจตนาชัดเจน นะครับ เกมนี้ต้องยอมรับว่าข้อหนึ่ง ลูกทีมของเทนฮากเนี่ย ตัวผู้เล่นมีเท่านี้ มองไปยังมานั่งสำรองตัวเปลี่ยน เมื่อเทียบกับแมนซิตี้เนี่ยมันคนละเรื่องเลย นะครับ มันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ เพราะฉะนั้น เทนฮากก็ต้องวางแผนแบบนี้ แล้วก็ทำตามแผนให้ได้ รับลึก low block รอสวนกลับ ไม่เล่นมากจังหวะ เพราะฉะนั้นประตูแรกที่ได้เนี่ยนาทีที่แปด โอนาน่าเปิดยาว ผมมองดูแล้วผมคิดว่ารูเบนดิอาสเนี่ยแล้วก็แนวรับของซิตี้เนี่ยดันมาสูงและประมาท ไม่คิดว่ามีอะไร แต่ว่าบอลเนี่ยมันแม่นนะบรูโน่สามารถที่จะเล่นบอลจังหวะสองต่อเนื่องได้ แล้วก็ บังบอลด้วยคุณภาพของเขา แล้วก็แปะให้แรดฟอร์ดเติมขึ้นมายิง แหมลูกผีจับยัดของแท้นะครับ <laughs> เช็ดคานเข้าไปสวยงาม นะก็เป็นประตูที่ทำให้แมนยูไนเต็ดเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะเล่นเกมรับที่มันเหนียวแน่น แปดเก้า คน แล้วหาจังหวะสวน ไม่เปิดพื้นที่ให้แมนซิตี้ได้ แมนซิตี้ครองบอลเนี่ยแน่นอนอยู่แล้ว แต่จังหวะที่จะได้ยิงเข้ากรอบในครึ่งแรกเนี่ย ได้แค่ สาม ครั้ง สาม ครั้งเป็น สาม ครั้งที่ติดเซฟ โอนาน่ามี big chance หรือโอกาสทองครั้งเดียวในช่วง นาทีที่ สี่สิบสี่ จังหวะที่ โฟเดนหม่งให้ฮาลันแปเผาขนข้ามคาน คือมันน่าจะเป็นหนึ่งเท่าแล้วล่ะ แต่ก็โดยภาพรวมเนี่ย พอพื้นที่มันมีไม่มาก แมนยูเล่น compact รัดกุม สวนกลับเป็นระยะ มันก็สร้างความอึดอัดให้กับเรือใบ พอตัว แต่อย่างว่าแหละฟุตบอลเนี่ยมันต้องเล่นแบบนี้ให้ได้ทั้งเกม ซึ่งมันเป็นเรื่องยาก เพราะอย่าลืมว่าสมาธิ มันต้องมี สอง คือถ้าเล่นแบบนี้ compact ตัวสำรองก็สำคัญนะ มันต้องมีตัวเปลี่ยนที่คอยมาช่วยไล่บอล คาเซมิโร่ก็อายุมากแล้ว มันก็ไล่ได้บอล เล่นได้เต็มที่ก็ประมาณ แบบโฟกัสโฟกัสเลยเนี่ย นะครับ ชั่วโมงกว่า มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เพราะว่าครึ่งหลังเนี่ยเป๊ปปรับนิดเดียว โยกเอา เดอบรอยมายืนด้านขวา เอาโฟเดน ซินวาขยับไปข้างใน แล้วก็วอลเกอร์ก็ไปเป็นมิดฟิลด์อีกคนหนึ่ง ก็คือกดแมนยูให้เต็มที่ นะครับ แต่ แมนยูก็ยัง ถือว่ายื้อได้ดีนะ จนถึงนาทีที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด เนี่ย ไอ้ตรงนี้ต้องยอมรับแล้วความพิเศษของ โฟเดนนะครับ big game big player ต่อหน้ากาเรธ เซาเกตผู้จัดการทีมชาติอังกฤษมาดู เลี้ยงตัดนิดเดียวจริงๆครับ ลินเดเลิฟอ่ะก็จังหวะจะตาม คอบบี้เมนูก็อยู่ข้างล่างนิดนึงครับ ห่างไปก้าวเดียวอ่ะโอ้ถ้าสับไกลยิงเป็นช่องเลย มันเป็นความพิเศษอ่ะ คือเดอะบรอยไม่ได้ ฮาลันไม่ได้ แบร์นาร์โดซินวาก็ทำไม่ได้ โฟเดนยังมีอยู่ ลูกหนึ่งเท่าเนี่ยมันบอกให้รู้เลยว่าแมนยูเนี่ยแย่ละ ตอนนี้ก็รับอย่างเดียวเลย แมนซิตี้ก็บุกสนุกสนานไป ปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นก็แค่ฮูเลียน อัลบาเรสเท่านั้น เพราะโดกูเนี่ย ต้องยอมรับว่าทางซ้ายเนี่ย ได้ผลน้อยมาก เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ แล้วอย่างคือพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแมนยูก็สมาธิมันเริ่มหลุด เริ่มมีพื้นที่เริ่มช่องว่างเริ่มไม่ตาม จังหวะที่ได้ประตูที่สองเนี่ยอันเป็นประตูที่ต้องบอกว่าฆ่าแมนยูได้เลย ฆ่าแมนยูเลยเพราะมันมาในช่วงสิบนาทีสุดท้ายเนี่ย โฟเดนทำชิ่งธรรมดา แต่กาเซมิโร่ตามไม่ทันแล้ว มันอย่างว่าแหละตามไม่สุด ก็หลุดเข้าไปเป็นทางเลยยิงง่ายๆ ประตู สองหนึ่ง คือประตูที่ปิดเกม เพราะว่าแมนยูโอกาสสู้ก็ยาก ตัวสำรองอะไรเปลี่ยนไปมันก็คุณภาพมันก็สู้แมนซิตี้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ ลูกสามมันก็เป็นลูกแถมจากอัลบัตไปล็อกนะครับ โดน press อยู่เสียบอลก็เสียประตูเป็นโบนัสไป สิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือ แมนยู วางแผนมาเล่นได้ดีแค่หนึ่งชั่วโมง เล่นกับแมนซิตี้เนี่ยมันต้องให้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาไปเลยนะถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง เพราะนั้นหลุดโฟกัสเสียสมาธิแล้วก็ต้องยอมรับสภาพด้วยว่าตัวที่มีอยู่ตอนนี้ ที่เล่นกับแมนซิตี้ได้ดีถึงหนึ่งชั่วโมงผมว่าก็ก็น่าจะ ไม่น่าจะโดนโจมตีอะไรนะเพราะมันก็ยากอยู่แล้วลำพังให้ตัวเต็มตัวครบๆเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเพียงแต่มันก็อาจจะมีโอกาสสู้ได้มากกว่านี้ถ้าคุณคิดว่ามีลาสมุทฮอยลุน หรือว่ามีแฮร์รี่แม็กควายเต็มทีมมีลูกชอมีอะไรพวกเนี้ย มันก็น่าจะมีอะไรที่ที่ทำให้แมนซิตี้เนี่ยเล่นได้ยากกว่านี้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่แค่ชั่วโมงเดียวมันอาจจะ สู้กันได้ทั้งเกมเหมือนที่ผ่านๆมาแมนยูก็เคยพลิกชนะในยุคของโซชาใช่ไหมที่เจอกับเป๊ปหรือมูรินโญ่เองก็ตามเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าก็ด้วยคุณภาพของเรือใบ มันก็เลยทำให้พวกเขาเนี่ย เก็บสามคะแนนไล่ลิเวอร์พูลมาเหลือหนึ่งแต้มทำให้สัปดาห์หน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไปเยือนแอนฟิลด์ ก็ร้อนระอุขึ้นมาทันที นะครับมันยังไม่พูดถึงเกมข้างหน้าครับละกันพูดถึงเกมที่จบลงไปมันก็ แสดงให้เห็นว่าลูกทีมของเป๊ปก็ยังเรียกว่ามีประสบการณ์ นะครับในแต่ละสถานการณ์การโดนนำการเจอกับทีมที่เล่น low block จะแก้ไขอย่างไรนะครับมีรูปแบบที่ชัดเจนอย่างลูกเตะมุมไม่ได้ เจาะข้างไม่ได้มียิงไกลนะเห็นไหมฮะ แล้วก็สุดท้ายลูกพอมันทำนบประตูมันพังเนี่ย แท็กติกที่เทนฮากวางไว้มันก็นะ เห็นไหมมันก็จะค่อยๆล้มลงไปเรื่อยๆล้มคลืนลงไป ก็แพ้ ก็จริงๆคุณภาพ ของซิตี้ดีกว่าอันนี้ก็ชัดเจนนะครับก็ทำให้พวกเขาก็ยัง เป็นทีมที่แหม น่ากลัวสุดๆนะครับ แฟนลิเวอร์พูลคงต้องหนาวๆร้อนๆแล้วนะครับแม้ว่าจะเล่นที่แอนฟิลด์ก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ถือว่า คุณภาพของเรือใบสีฟ้าและก็ฟิลโฟเดนนักเตะที่พิเศษ ฉลองนัดที่หนึ่งร้อยในการเป็นตัวจริงด้วยการยิง แมนยูสองลูกนี่คือเด็กท้องถิ่นแฟนแมนซิตี้ปั้นมาแล้วมาจัดการแมนยูไนเต็ดนะครับก็ยอดเยี่ยมแน่นอนเป็น Man of the Match แล้วก็เป็นนักเตะที่จะอันตรายในสัปดาห์หน้าอีกหนึ่งคนนะครับในการที่จะเจอกับลิเวอร์พูลแต่เกมที่จบลงไปนี้ ก็ต้องยกนิ้วให้นะครับเรือใบสีฟ้า คุณภาพจริงๆ ชมคลิปนี้แล้วอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ